วิธีโอนเหรียญ TRX จากกระดาน Bitkub ไปที่กระเป๋า Tronlink Pro ให้ท่านมาที่เมนู Wallet ของกระดาน Bitkub กดเมนูถอนที่เหรียญ TRX ใส่ที่อยู่ผู้รับ ใส่จำนวนเหรียญที่จะโอน และกดยืนยันการถอน ให้ท่านคัดลอก address ผู้รับ หรือที่อยู่กระเป๋า ที่ Tronlink Pro Wallet ในกระเป๋าที่ท่านจะสมัคร OxCash หมายเลขกระเป๋าจะอยู่ตรงนี้ครับ ให้ท่านกดปุ่มคัดลอกสี่เหลี่ยมซ้อนกันด้านท้าย จะปรากฏคำว่า Copy หลังจากนั้นให้กลับไปที่กระดาน Bitkub วางหมายเลขกระเป๋าลงไปครับ ใส่จำนวนเหรียญ กด Security เพื่อขอรหัสในการโอนเหรียญจากกระดาน Bitkub ใส่รหัส OTP และใส่รหัสความปลอดภัย กดยืนยันการถอน กดยืนยัน ใส่ข้อมูลเพื่อยืนยันคำสั่งถอน หลังจากนั้นกด Submit ตรวจสอบอีเมลการถอนอีกหนึ่งครั้ง ให้ไปที่อีเมล กดยืนยันการถอน คลิกที่นี่เพื่อยืนยัน คำสั่งถอนเรียบร้อย หลังจากนั้นให้เราไปที่กระเป๋า Tronlink Pro รอการโอนเหรียญจาก Bitkub มาที่กระเป๋า Tronlink Pro เหรียญเข้ามาที่กระเป๋าของเราเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนถัดไปคือการซื้อระบบ OxCash